เมื่อ สองสาม วันที่แล้วผมได้แชร์ประสบการณ์การใช้โซลาร์เซลล์ล้วนๆมาชาร์จรถ อี วี นะครับ ไม่มีไฟของการไฟฟ้าเข้ามาเลยแม้แต่น้อย มีท่านผู้ชมสนใจวิดีโอนั้นกันมาก และก็สอบถามข้อมูลกันมา อยากให้ผม test อินเวอร์เตอร์เครื่องนี้กับอุปกรณ์อื่นๆอีก เช่น ใช้กับแท่นตัดไฟเบอร์ สิบสี่ นิ้วได้ไหม ใช้แอร์ สอง ตัว สาม ตัวได้ไหม เดี๋ยวจะทดลองให้ท่านผู้ชมได้ชมในวิดีโอนี้นะครับ สำหรับท่านที่สอบถามมาว่าสามารถใช้กับปั๊มน้ำ สามแรงได้ไหม อันนี้ผมไม่มีปั๊มน้ำมา test นะครับ ต้องขออภัยด้วย และมีท่านผู้ชมสอบถามมาเกี่ยวกับรายละเอียดสเปคต่างๆของอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ ต่อสายอย่างไร สาย ground ต่ออย่างไร รับแผงได้กี่แผง เดี๋ยวไปชมกันในวิดีโอนี้เลยครับ ตอบคำถามแรกกันเลยครับ คำถามแรกถามว่าที่ผมชาร์จรถไฟฟ้า เจ็ด กิโลวัตต์ โดยไม่ใช้ไฟจากการไฟฟ้าเลย ผมใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดกี่แผง คำตอบก็คือผมใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด สิบเจ็ด แผง string ที่ หนึ่ง ผมใช้แผง หกร้อยสิบ วัตต์ แปด แผง รวมจำนวนวัตต์ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ วัตต์ string ที่ สอง ผมใช้ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ เก้า แผง รวม สอง string แปดพันเก้าร้อยสามสิบ วัตต์ อินเวอร์เตอร์เครื่องนี้สามารถรองรับกำลังไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน วัตต์ แต่ต้องไม่เกิน ห้าร้อย โวลต์ แรงดันใน หนึ่ง string นะครับ กระแสสูงสุดต้องไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด แอมป์ต่อ หนึ่ง string อินเวอร์เตอร์รุ่นนี้เป็นรุ่น ไอ วี อี เอ็ม หนึ่งสองศูนย์สี่แปด สอง สิบสอง กิโลวัตต์ off grid ขนาดอินเวอร์เตอร์กว้าง สี่ร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร สูง หกร้อยสามสิบสี่ หนา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร น้ำหนัก ยี่สิบหกจุดแปด กิโลกรัม เวลาติดตั้งใช้วิธีการแขวนนะครับ มีจุดสำหรับขันสกรูยึดด้านบน สอง จุด ด้านล่าง หนึ่ง จุด ช่องต่อสายสำหรับสื่อสารกับ บี เอ็ม เอส ของแบตเตอรี่ มีทั้งเป็นแบบ อาร์ เอส สองสามสอง แคน และก็ อาร์ เอส สี่แปดห้า ที่ผมชอบก็คือที่ปลายสายที่เขาให้มานะครับ มีเขียนไว้เลยครับว่าฝั่งนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ อาร์ เอส สี่แปดห้า มีโมดูลสื่อสาร Wi-Fi อยู่ภายใน เราไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ นี่เสาอากาศอยู่นี่ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งการต่อสาย ground ที่เราจะต่อไปที่โหลด หรือว่าที่ตู้เบรกเกอร์ของโหลด ที่ข้างตู้จะมีจุดต่อ ground อีกจุดนะครับ จุดนี้ผมไม่ได้ต่อไปรวมกับระบบ ground เดิมของบ้านนะครับ อันนี้ผมแยก ground ทำขึ้นมาใหม่เป็นของโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะนะครับ ฝัง แท่ง ground สองเมตรสี่สิบ แล้วก็ต่อระบบโซลาร์เซลล์หางปลาไม่ต้องซื้อมีแถมมาให้ในกล่องครับ อินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ยี่ห้อ Felicity นี้มีจำหน่ายในประเทศไทยมากกว่า สาม ปีแล้วครับ จะเป็นการขายผ่านทางตัวแทนจำหน่ายเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้เน้นไปที่ออนไลน์หรือว่าโซเชียลมีเดียแบบที่ทำกันทุกวันนี้ สำนักงานใหญ่และโรงงานอยู่ที่ประเทศจีนจำหน่ายมาแล้วมากกว่า สิบแปด ปี ส่วนใหญ่จะเน้นตลาดในประเทศจีนเอง แล้วก็ตลาดทางยุโรปและตะวันออกกลาง
We are feciltysolar, and we are a big uh, company. We have many branches all over the world,
Okay.
like Thailand. We also have branch office in Thailand.
Ah.
Yes, and uh, for Europe market, uh, Middle East market, Africa market.
Yeah.
Yes, we have been in uh, this uh, industrial even uh, already eighteen years.
Eighteen years.
eighteen years, yes.
Wow. แบตเตอรี่ที่ผมใช้ต่อกับอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้เป็น แอล เอฟ พี ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์ สิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จและ discharge หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ สื่อสารได้ทั้งพอร์ต แคน และ อาร์ เอส สี่แปดห้า สายแบตเตอรี่มีแถมมาให้นะครับ เป็นสายขนาด สามสิบห้า square มิล ความยาว หนึ่ง เมตร ปลายด้านหนึ่งจะเป็นหางปลาสล็อตแบบนี้ ปลายด้านหนึ่งจะเป็นหางหางปลากลม ไซส์ไม่เท่ากันนะครับ หางปลากลมนี่ diameter สิบ มิล ส่วนหางปลาสล็อต แปด มิล แปด มิล เอาไว้ต่อกับส่วนที่อยู่ที่อินเวอร์เตอร์ ถ้าเราเอาส่วนที่เป็นด้านกลมมาต่อที่อินเวอร์เตอร์เนี่ย ด้านที่เป็นหางปลาสล็อตมันจะไม่เข้ากับที่แบตเตอรี่นะครับ เพราะแบตเตอรี่จะใช้น็อต สิบ มิล ต่อ พี วี ได้ สอง string แต่ละ string ไม่เกิน ห้าร้อย โวลต์ ไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด แอมป์นะครับ string ที่ หนึ่ง string ที่ สอง มี สอง เอ็ม พี พี ที จุดต่อ grid จะต่อหรือไม่ต่อก็ได้ ถ้าเราใช้เป็น off grid ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านสวนก็ไม่ต้องต่อ แต่ว่าถ้าบ้านมีไฟอยู่แล้วเนี่ย ต่อเอาไว้มันจะเอาไฟมาจ่ายให้กับโหลดตอนเมื่อแบตเตอรี่หมด แต่ว่าผมเนี่ยผมจะไม่ต่อเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ test ท่านผู้ชมจะเห็นว่าไฟไม่มีการต่อจะได้ไม่ต้องสับสนว่าเอ๊ะตอนที่ผมเชื่อมเหล็กอยู่เนี่ยเอาไฟจาก grid หรือเอาไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ไฟเข้ามารุ่นนี้ไม่สามารถที่จะปล่อยไฟมาทางช่อง gen เป็น smart load ได้นะครับ ก็ gen เอาไฟเข้าอย่างเดียวสำหรับคนที่เคยใช้ gen อยู่แล้วก็เอามา backup ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อ dry port ไป start gen ได้ สายโหลดและสาย ground มาตามสายเส้นนี้ขึ้นไปข้างบนแล้วก็มาเข้าตู้กระจายโหลดตรงนี้นะครับสายสื่อสารของแบตเตอรี่ด้านนี้เขียนว่า อาร์ เอส สี่แปดห้า แบตเตอรี่ เราต่อที่ลิงก์ศูนย์หรือลิงก์หนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้เป็นฝาปิด เราเปิดเบรกเกอร์ที่นี่ครับ นี่ แล้วก็กดปุ่ม power หนึ่งครั้งครับ ที่หน้าจอแบตเตอรี่จะแสดงค่า เอส โอ ซี แรงดัน ห้าสิบสี่จุดสอง นะครับ เปิดอินเวอร์เตอร์ ผมจะเปิดเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์ string ที่หนึ่ง string ที่สอง แบตเตอรี่แรงดัน ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง โวลต์ แรงดันแผงโซลาร์เซลล์ พี วี หนึ่ง สามร้อยสี่สิบเก้า พี วี สอง สามร้อยเก้าสิบ พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราหาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาต่อกันเลยครับ ผมจะตัดเหล็กนะครับ ผลการทดสอบก็คือสามารถใช้ได้นะครับ เครื่องตัดไฟเบอร์ใช้กับอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ได้ สรุปว่าสามารถใช้กับเครื่องเชื่อมแล้วเชื่อมแบบยาวๆต่อเนื่องได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเชื่อมยกเชื่อมแตะๆนะครับ อันนี้เชื่อมตลอด ต่อมาผมจะทดสอบโดยการจ่ายไฟไปที่แอร์ที่บ้านนะครับ โดยผมมีแอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู หนึ่งเครื่อง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู สองเครื่องนะครับ ทั้งหมด สาม เครื่อง เดี๋ยวเราจะดูว่าอินเวอร์เตอร์จ่ายกระแสจ่ายโหลดไปได้หรือเปล่านะครับ โหลดทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอนี้ครับ ลักษณะการทำงานของ Air Inverter ในช่วงแรกมันจะค่อยๆสตาร์ทขึ้นนะครับ กำลังวัตต์จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองพัน วัตต์ และตอนที่มันทำงานเต็มที่เนี่ยมันขึ้นไปถึง สามพันสี่ร้อย วัตต์ และค่อยๆลดกำลังลงมาตามความเย็นที่สะสม พอความเย็นได้ที่ก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน วัตต์เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเลี้ยงแบบนี้ขึ้นขึ้นลงๆไปเรื่อยๆ ตอบคำถามท่านผู้ชมที่ถามมาว่าตอนที่ผมชาร์จรถไฟฟ้านั้น อินเวอร์เตอร์ร้อนหรือเปล่านะครับ
เริ่มชาร์จไฟตอน เก้าโมงสิบนาที ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาที ที่ heat sink ของอินเวอร์เตอร์ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส ตัวอินเวอร์เตอร์อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส
ก็ต้องบอกว่าร้อนครับ คือเท่าที่ใช้อินเวอร์เตอร์มาต่อให้เครื่องเทพหรือเครื่องธรรมดาแบบนี้ ถ้าเราใช้นานๆวัตต์สูงๆก็ร้อนทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าระบบระบายความร้อนมันเอาอยู่นะครับ มันก็เร่งพัดลมแล้วก็ค่อยๆลดความร้อน คือร้อนแต่ไม่ได้ร้อนถึงขั้นผิดปกติ อย่างไรก็ตามอินเวอร์เตอร์ที่เป็นลักษณะแบบนี้เป็นแบรนด์อินเตอร์เนี่ยถ้าเขาเคลมเอาไว้ว่า สิบสอง กิโลวัตต์ นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้ได้ maximum สิบสอง กิโลวัตต์ ยาวๆ ต่อเนื่องได้เลยนะครับ และมันยังรองรับ peak สูงขึ้นเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาอันสั้นโดยที่เครื่องไม่พัง ถ้าท่านใช้ สิบสอง กิโลวัตต์ ต่อเนื่องและพังเคลมได้เลยนะครับ เครื่องพวกนี้มีประกันอยู่แล้วต่างกับ อินเวอร์เตอร์ที่แบบ pure sine เครื่องเล็กๆแบบนี้แล้วเขียนว่า หมื่น สองหมื่น วัตต์ อันนั้นเนี่ยวัตต์เขาเขียนมาไม่ถึงวัตต์หลอกแต่แบบนี้วัตต์เต็ม ในการใช้งานครั้งแรกท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมเพียงแค่ต่อแบตเตอรี่ต่อสายโซลาร์เซลล์เปิดเบรกเกอร์ใช้งานได้เลยนะครับ เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยหรือ จริงๆแล้ว ตั้งค่าก็ได้ไม่ตั้งก็ได้ เพราะว่าทันทีที่เราเสียบสาย บี เอ็ม เอส แล้วเราเห็น เอส โอ ซี เนี่ย บี เอ็ม เอส จะส่งค่าต่างๆ คุยกับอินเวอร์เตอร์มันก็จะใช้งานอยู่ใน limit ที่ไม่ทำให้แบตเตอรี่เสียหาย อย่างไรก็ตามเรายังสามารถเข้าไปปรับแต่งตั้งค่าเองได้ด้วยนะครับสำหรับการใช้งานกับแบตเตอรี่ที่ไม่มีระบบ บี เอ็ม เอส ที่สื่อสารกันได้เนี่ยเราต้องเข้าไปดูค่าต่างๆ โดยที่สามารถตั้งค่าผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ กดแช่แล้วก็กดลูกศรขึ้นลง แล้วก็ ดูวิธีการในคู่มือกับอีกวิธีหนึ่งง่ายกว่าก็คือ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อว่า fSolar แล้วทำการติดตั้ง แล้วก็เข้าไปตั้งค่า ซึ่งในแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะเห็นรายละเอียดต่างๆได้ง่ายกว่า
เมื่อเราลงทะเบียนและเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นหน้าแรกเห็นการทำงานของอินเวอร์เตอร์แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูค่าก่อนนะครับ ไปที่ device และก็กดที่คอมพิวเตอร์เล็กๆด้านบนนี้นะครับ เราไปที่แบตเตอรี่นะครับ นี่ตัวนี้แหละครับสำคัญเราจะต้องเลือกแบตเตอรี่ลิเธียมแบตเตอรี่บรรทัดบนครับ Solar Only หมายความว่าอันนี้ผมจะใช้จากโซล่ามาชาร์จแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้ เอาไฟ grid เข้ามาชาร์จแบต ตัวเลขต่อมาครับ Discharge Cut Off เราต้องการให้หยุดจ่ายแบตเตอรี่เมื่อ เอส โอ ซี เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมอาจจะเผื่อไว้ให้มากกว่า นะครับ จากค่าเดิมที่เป็นค่ามาตรฐานของทางโรงงาน ผมอยากจะถนอมแบตเตอรี่ ผมก็ตั้งเอาไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Low เอส โอ ซี Bat to Charge ในกรณีที่เราต่อ grid เนี่ย เราจะให้หยุดใช้แบตเตอรี่ก่อนที่จะถึงจุดต่ำสุด ผมอาจจะตั้งเป็น ยี่สิบห้า นะครับ หมายความว่าถ้าแบตเตอรี่ เอส โอ ซี เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หยุดการใช้แบตเตอรี่ให้นำ grid ไปใช้แทน แบตเตอรี่ High Discharge เมื่อโซลาร์เซลล์ชาร์จแบตเตอรี่ถึงกี่เปอร์เซ็นต์จึงเริ่มปล่อยไฟอีกครั้งหนึ่ง ผมตั้งเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Max Charge Current Amp ตัวนี้คือกระแสชาร์จเราสามารถ limit ตาม ขนาดของแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นแบตเตอรี่ สามร้อย เอ เอช เนี่ยผมจะชาร์จอยู่ที่ประมาณ หนึ่งในสาม ที่เป็นค่า C-rate ก็คือชาร์จแค่ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ส่วนอันต่อมาถ้าเราต่อ grid เราจะชาร์จที่กระแสกี่แอมป์นะครับ ผมอาจจะตั้งไว้ให้ชาร์จอ่อนๆที่ประมาณสัก สี่สิบ แอมป์ส่วนแบตเตอรี่ชาร์จโวลต์แรงดันอันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เพราะว่ามันจะสื่อสารผ่านทาง บี เอ็ม เอส นะครับ เป็นค่าที่เขาล็อกเอาไว้ หลังจากนั้นก็กด send command แล้วมันก็จะส่งค่านี้ ไปที่ inverter เอาละเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะปรับค่าต่างๆ ตามที่เราตั้ง ส่วนค่าอื่นให้กลับมาที่ General แล้วก็เลือกหัวข้อแรก Utility First หมายถึงการเอา grid มาใช้งานก่อน พลังงานแสงอาทิตย์และแบตเตอรี่จะจ่ายให้กับโหลดเมื่อ grid ไม่มี หัวข้อต่อมา Solar First พลังงานแสงอาทิตย์จ่ายให้กับโหลดก่อน แบตเตอรี่จะจ่ายไฟฟ้าให้กับโหลดเฉพาะเมื่อไม่มี grid เท่านั้น
แต่ถ้าเราไม่ได้ต่อ grid เราเลือกหัวข้อที่ สาม ข้างล่าง Battery First สำหรับวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของอุปกรณ์เข้ากับแอป เดี๋ยวผมขออนุญาตทำเป็นคลิปแยกต่างหากนะครับ เพราะว่ามีขั้นตอนที่ต้องทำพอสมควร วิดีโอนี้จะได้ไม่ยาวเกินไป
หน้าแรกเราก็จะเห็นการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ผมจะให้ท่านผู้ชมดูบันทึกการใช้พลังงานของบ้านผมเมื่อต่ออินเวอร์เตอร์นี้เข้ากับบ้านทั้งหลังนะครับ เวลา สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ เอส โอ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมต่อโหลดทุกอย่างเข้าไปที่อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ค่าพลังงานข้างบนนะครับ มีแอร์สองตัวที่ใช้อยู่ในตอนกลางคืน คือแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู สองตัว เวลามันทำงาน peak จะเห็นว่ามันขึ้นเป็น หนึ่งพัน ยี่สิบห้า วัตต์เลยนะครับ ช่วงนั้นแล้ว เอส โอ ซี ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าแล้ว พอตอนเวลา หกโมง เอส โอ ซี สามสิบสี่ นะครับ จะเห็นว่ามีช่วงแหลมๆ ช่วง peak นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น แต่ว่ามันเป็นเวลาสั้นๆนะครับ อันนี้ก็คือ ตอบว่าทั้งอินเวอร์เตอร์และแบตเตอรี่เครื่องนี้สามารถใช้กับบ้าน แบบสมาชิกอย่างผมเนี่ยสี่คนนะครับ สองห้องน้ำ สองห้องมีเครื่องทำน้ำอุ่น สองเครื่องมีแอร์สองเครื่องได้ตลอดทั้งคืน
สำหรับข้อมูลอื่นๆที่ท่านผู้ชมสนใจหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากจะเช็คราคาสินค้า สามารถเข้าไปพูดคุยสอบถามได้ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมลาไปก่อน สวัสดีครับ